เอาละครับมาดูกันต่อในยกที่3นะครับยกนี้เป็นต้นไปนี่เชื่อว่าเกมการชกน่าจะสนุกดูเดือดเร้าใจมากขึ้นนะครับ เป็นทางด้านของฟ้าประทานนะครับเดินขยับเข้าหาบ้างนะครับยกนี้ไม่ถอยโจเซฟนี่ขยับนะครับแล้วก็มีแข้งซ้ายคอยโต้คืนตลอดเหมือนกัน มาแล้วครับทางด้านของหมาน้อยอุดรนะครับบอกให้โจเซฟนี่ออกซ้ายเยอะๆให้เดินนะครับเอาละครับสั่งให้โจเซฟเดินแล้วก็ขยับทันทีเลยตอนนี้โจเซฟเดินขยับเข้าไปแต่ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนี่แหละครับดูฟ้าประทานขยับออกได้สองกาดตอนนี้ต่อยหมัดแลกกันนะครับต่างฝ่ายต่างโดน ถ้าทรหดใครจะดีกว่ากันครับคู่นี้เพราะดูแล้วทรงมวยนี่คล้ายกันครับ มาแล้วครับตอนนี้มาเทียบแล้วครับโจเซฟเบียดเข้าไปแทงเข่านะครับพยายามจะปล้ำในจะปล้ำได้ไม่ได้ครับนี่ฟ้าประทานไล่แขนแล้วก็ยัดไส้เข้าไปนะครับตอนนี้รูปร่างอาศัยส่วนสูงนะครับช่วงชกที่ได้เปรียบ โอ้โหเบียดเข้าไปแล้วตอนนี้โจเซฟฟ้าประทานยังไงครับไม่สนนี่นะครับดูวงใน ตีเอาโอ้โห เอาละครับอย่างนี้สนุกครับโจเซฟนี่เบียดตลอดแน่ไม่มีหยุด โอ้โหพยายามจะสาดซ้ายโต้นะครับโจเซฟก็โดนฟ้าประทานนี่เบียดเข้าไปออกแข้งซ้ายแล้วก็มีหมัดสลับตอนนี้มาดูกันที่วงในตีกันครับแลกกันไม่มีใครยอมใครแต่ดูฟ้าประทานนี่ลูกขวางนี่ทำได้ดีครับตอนนี้ เกมเบียดกันสนุกแล้วครับเอาแล้วครับคุณทีผมที เอาซ้ายพอซ้ายไปนี่คืนทันทีนะครับโจเซฟเอาแล้วครับวงในตอนนี้แลกกันสะบัดแล้วครับไม่มีใครยอม ต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันนะครับวงในนี่ถือว่าใกล้เคียงกัน
นี่แหละครับยกนี้ยกสำคัญแล้วครับต้องโชว์ของครับซ้ายกับซ้ายคนละแข้งเอาครับโจเซฟเกี่ยวได้ซ้ายคืนมาฟ้าประทานคืนซ้ายไปครับโอ้โหดูครับ ทีต่อทีครับใครดีใครอยู่ครับไม่ยอมกันเลยครับ
ชิงจังหวะแลกกันนะครับซ้ายต่อซ้าย เอาละครับโจเซฟนี่พยายามจะเบียดเข้าไปมีตีนหน้านี่ออกได้สวยนะครับตีนขวานี่สวยงามแล้วครับ โอ้โหซ้ายดูครับโต้คืนตลอดล้มไม่ล้มโอ้โหเกี่ยวล้มไปได้เสียรูปเสียทรงไปหน่อยนะครับทางด้านของโจเซฟ
ไปได้สวยครับแต่ว่าฟ้าประธานีอาศัยจังหวะเขี่ยล้มลงไปแหละครับเป็นการเอาคืน โจเซฟยังไงครับโยกหาจังหวะขยับแม่ขึ้นแข้งขึ้นครับหมดยกก่อนครับแถมคืนไปหน่อยครับแม่ตามน้ำจังหวะนี้อภัยกันได้ครับ พักก่อนครับ
พอดูแล้วอาวุธมวยนี่คล้ายๆกันแล้วก็ทำด้วยสวยทั้งคู่โอ
โอ้โห้
ย
แม่จังหวะนี้ครับโจเซฟทำได้ดีครับ หักกิ้งลงไปแล้วก็หมุนตัวขึ้นมาอยู่ด้านบนฟ้าประทานขึ้นมาไม่สนครับเดินปล้ำในครับตามสูตรเด้งตีซ้ายเข้าไปครับโจเซฟพยายามไล่แขนหมุนออกมาแล้วก็ดันเข้าเชือกกรรมการแยกก่อนครับฟ้าประทานโจเซฟเตะซ้ายครับแทงขาขวาคาไว้ฟ้าประทานไม่สนครับบังลีโอ้โหลุยแหลกจริงๆครับฟ้าประทาน
นี่นะครับวันนี้มาครบเครื่องทั้งบูทั้งบุญเลยนะครับฟ้าประทานเดินเข้าไปต่อยหมัดวงในนี่ก็ทำได้ดีนะครับโจเซฟที่ธรรมดาในก็ใช้ได้นะครับแต่วันนี้มัดโดนลูกขวางลูกแทงของฟ้าประทานเอาละครับเกมเบียดกันแล้วครับนี่แหละครับวงในพอวงในนี่ดูว่าทางด้านของฟ้าประทานนี่ยาวกว่านะครับแล้วก็ยกมาแต่ละดอกนี่โอ้โหสวยงามครับ
เอาละครับขยับเดินต่อเนื่องครับฟ้าประทานโจเซฟตั้งรับก็จริงนะครับแต่ว่าดูครับไม่ได้ตั้งรับเฉยๆครับมีโต้มีเถียงแต่ว่าฟ้าประทานนี่ได้ลูกขยันครับออกไปเรื่อยครับไม่สนแล้วครับจะกันยังไงดีฟ้าประทานออกหมดครับดูโจเซฟบ้างครับจะแก้ยังไงครับดูจังหวะนี้ รัดกันอยู่ครับ
โจเซฟนี่มาได้จังหวะออกแข้งสวยๆนะครับเรียกว่าขยับขยับแล้วออกแข้งแต่วงในนี่ฟ้าประทานพยายามจะชนนะครับโจเซฟไม่สนแล้วตอนนี้ทางด้านทีมงานนี่บอกให้ออกซ้ายเยอะๆนะครับออกซ้ายเยอะๆโอ้โหขวางแทงสวยงามครับ
ออกไม่ได้ครับแข้งซ้ายของโจเซฟครับเพราะว่าฟ้าประทานนี่เบียดติดครับพออยู่ประชิดตัวนี่มันออกไม่ถนัดครับดูครับต้องดูครับโจเซฟจะแก้ยังไงดีครับแทงราคาสวยครับจังหวะนี้ดูการแก้ในโอ้ยแทงขวาครับเอ้าแม่พอได้เฮครับทางด้านของโจเซฟแทงราคาไว้แต่ดูฟ้าประทานครับบังลีไม่ยอมครับ
โอ้ ไม่ยอมนะครับฟ้าประทานพยายามจะเบียดเข้าไปโจเซฟนี่โอ้โหเก๋าจริงๆนะครับออกแข้งซ้ายนะครับพอแข้งซ้ายพอทางด้านของฟ้าประทานจะเบียดนี่ก็แทงขวาสวนเลยเรียกว่าครบเครื่องนะครับฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงนี่นะครับซ้ายอีกแล้วฟ้าประทานพยายามจะเบียดแทงโดนตั้งกำแพงหน้าเอาไว้ครับ
โอ้โหดูครับชกได้เนียนครับทั้งสองคนครับดูโจเซฟครับโอ้โหบิดออกข้างระหว่างแข้งขวาครับดูในครับ แม่พอตั้งหลักได้นี่โจเซฟนี่ดูดีขึ้นมาทันทีเลยครับ
ดูความเก่านะครับนี่นักมวยต่างชาตินะครับโจเซฟนี่นักชกจากสโลวาเกียนะครับแต่อาวุธมวยไทยนะครับศิลปะมวยไทยเรียกว่าครบเครื่องจริงๆเป็นผลพวงมาจากการฝึกตั้งแต่เด็กๆนะครับตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ
นี่ครับมวยไทยครับเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาตินี่ยอมรับครับบางคนนี่ยอมครับส่งลูกหลานนี่มาปักหลักกันอยู่กันตั้งแต่เด็กๆเลยครับดูครับโจเซฟมาให้โชว์ลูกพลิ้วแล้วครับหมดยกที่4ครับ โจเซฟนี่จะดูดีกว่าแล้วครับตามสายตาดูครับฟ้าประธานเปิดเกมมานี่ต่อยหมัดเลยครับดูครับซ้าย
เอาละครับทีมงานนี่สั่งต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับทางด้านของฟ้าประทาน โจเซฟนี่เก๋าเกมนะครับขยับหลอกล่อโอ้โหแล้วซ้ายนี่ออกสวยงามเนียนตานะครับลูกเตะซ้ายแล้วก็สลับด้วยแทงขวานี่สร้างปัญหาให้กับฟ้าประทานพอสมควร นี่นะครับซ้ายแล้วก็คาเอาไว้เอาละครับก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับตอนนี้ฟ้าประทานนี่ต้องไล่ต่อยอย่างเดียวแล้วครับ
ไม่สนแล้วครับเดินเบียดเข้าไปเดินลุยเข้าไปครับฟ้าประทานโจเซฟได้ดูครับ ชกแบบ safe play แล้วครับ ตีกรรเชียงวนออกจังหวะประชิดวงในก็กอดไว้ก่อนครับป้องกันโดนหมัดโดนศอกครับ จับตาดูให้ดีครับนักชกสายเลือดสโลวาเกียคนนี้ครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับโจเซฟพุ่มพันม่วง
จัดจ้านนะครับเรียกว่าครบเครื่องในก็ใช้ได้นะครับนอกก็ดีเหลือเกินเอาละครับตอนนี้ฟ้าประทานมีหมัดแล้วนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายดูโดนเขี่ยขานะครับโอ้โหเรียกว่าครบเครื่องจริงๆ
ดูมั่นใจแล้วครับโจเซฟฟ้าอู้ศอกขวาครับยังไม่ยอมครับ ยังหาโอกาสที่จะพลิกเกมครับทางด้านของฟ้าประทาน ก็ต้องชื่นชมแล้วครับเด็กคนนี้ครับทุกครั้งที่ก้าวขึ้นสู่เวทีครับเพราะว่าฟ้าประทานเองนี่หลายคนก็คงทราบกันดีครับว่าเขาเป็นนักมวยที่ไม่สามารถพูดได้เหมือนคนธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะพงลีนะ
ครับแต่ว่าก็ยังชกมวยได้นะครับยังพูดได้แต่ว่าไม่ติดต่อกันนะครับ
โอ้โหดูครับเคลียร์ล่าง
โอ้โห ดูลูกนี้ลูกเขี่ยขาหน้านี้สวยงามนะครับนี่แหละครับศิลปะมวยไทย นี่แหละครับที่ว่าต่างชาติเข้ามาเรียนรู้นะครับมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับโจเซฟนี่มาอยู่ตั้งแต่น้ำหนักน้อยๆ30 กิโลน่าจะได้ครับ
ครับ ก็ยังไม่ยอมครับพยายามเร่งเกมพยายามเดินเข้าไปหาจังหวะครับฟ้าประทานขณะที่โจเซฟเองนี่ดูครับป้องกันตัวแบบแน่นๆแล้วครับ ไม่หลวมครับ แย่ขวาไปครับฟ้าประทานพยายามจะจิ้มมาซ้ายดูครับประชิดตัวนี้ล็อกเลยครับรัดใต้ปีกดันเข้าเชือกครับตามสูตรเลยครับลูกนี้
ถือว่าเป็นนักมวยต่างชาติที่ออกอาวุธมวยไทยได้เนียนตาเหลือเกินนะครับทางด้านของโจเซฟ เรียกว่า สวยกว่านักมวยไทยนะครับความเก๋าจังหวะฝีมือออกแข้งซ้ายลูกแก้ลูกกันลูกคาเป็นหมดทุกอย่างครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยมีคุณภาพครับ เอาละครับไม่ยอมพยายามจะฟันศอกนะครับทางด้านของฟ้าประทาน
ต้องชื่นชมครับแม้ว่าเขาจะแพ้ดูครับเขาไม่ยอมจริงๆครับ
เอาละครับ
แล้วก็ต้องชมโจเซฟด้วยครับแม่วันนี้ชกได้ละเอียดอุ้ยเข่าลอย2ชั้นครับ ไม่ถึงครับหมดยกสุดท้ายครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับของกรรมการนะครับ โอ้โหคู่นี้นี่ ถือว่าพลิกล็อกอีกแล้วครับ เอาละครับแล้วก็ชูมือให้ทางด้านของโจเซฟนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับถือว่าเกมนี้ก็สนุกใช้ได้เลยครับคู่นี้ครับ